Morning คือ morning ทุกคนอยากมีคนนิ่งสอดอแบบสิบคนนะคะดิฉันถึงจะทำอะไรทันในหนึ่งวันตอนนี้คือแบบรู้สึกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ไม่ทันเวลามันสั้นจริงนะคะทุกคนอยากทำอะไรก็ทำอย่างเช่นวันนี้ทุกคนการมาแต่งหน้ากับช่างแต่งหน้าระดับโลกระดับโลกจริงๆได้จะมาแต่งหน้ากับแม่ป้อมวินิจฉัยไม่ใช่ไม่มีฉัยนะ ขอโทษค่ะแม่แม่ป้อมวินิจ รอดูกันด้วยว่าแบบแต่งออกมาจะเป็นยังไงให้ดูหน้าสดตอนนี้นะคะ <laughs> จะเจอแม่กันก่อนตื่นเต้นมากเลยนี่ครั้งแรกนะคะครั้งแรกก็สายเลย <laughs> นี่คือเงียบมากนะคะที่ช้อปปิ้งนะคะของไทยตอนนี้คือแบบว่าทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกันเนาะทุกคนอะไม่ต้องการอะไรมากคือต้องการกำลังใจอย่างนั้นคือแบบเนี่ยได้อยู่ที่วอเตอร์เกตนะคะอยู่ตรงประตูน้ำก็ไม่มีคนเดินเลยเงียบเหงาวังเวงมากนี่ถ้าไม่มากับแอมนี่ก็รู้สึกกลัวนะเนี่ย ตรงนี้จะเป็นห้องแต่งตัวแล้วนะคะทุกคนโอ้สวัสดีค่ะแม่ชม
สวัสดีค่ะอี แม่ชมแม่ชมเวอร์ชันท้อง
ไม่ต้องเวอร์ชันยังท้องอยู่
เวอร์ชันยังท้องอยู่เข้ามาไป
สวัสดีค่ะแม่ชม สวัสดีค่ะ
เล่นแล้วหนึ่งเล่นแล้วหนึ่งแม่จ๋า
อ่าเล่นละเดิงนี่มาแล้ว นี่เรารู้เลยเราต้องมาทักทายแม่ป้อมก่อนนะที่แม่ป้อมสวัสดีค่ะ
แม่ป้อมไปเยี่ยวค่ะแม่ป้อมไปเยี่ยวค่ะ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
แม่ป้อมไปเยี่ยวค่ะ
ไม่เที่ยว
อ่ะแม่ป้อมอยู่ไหน
อันนี้ไงนี่ไงนี่ไงนี่เลย
เมื่อกี้เดินขมิบมากที่ดอกห้องน้ำอยู่ไหนนึกว่าอยู่เขาวงกต
ใช่แบบว่าไม่มีคนเดินเลยแล้วเขาจะขายของอยู่กันยังไงแล้วค่าเช่าไม่รู้เป็นยังไงเนาะแม่เนาะ
ฉันคิดว่ามันก็ต้องมีอะไรที่มัน balance กันตรงนี้ก็น่าจะต้องแบบค่าเช่าในราคาน่ารักได้
อืม
ปัญหาอยู่ตรงไหนก็เอาเงินแก้ปัญหาแต่ปัญหาคือไม่มีเงิน
ถูกต้อง
ปัญหาคือไม่มีเงิน
ก็แล้วเราจะเอาอะไรไปแก้ปัญหา <laughs> ก็นั่นน่ะทีนะ
เพราะแล้วเราอ่ะจะแต่งหน้ากันได้เมื่อไหร่เพราะว่าเราเมาส์กันอยู่ตรงเนี้ย
เราก็ต้อง make money อ่ะแม่เดี๋ยวก่อน
ไปเรื่อยๆ
เข้าไปเลยดี
วันนี้
ก็ต้อง
กว่า
วันนี้เราจะแต่งอะไรยังไงแม่
เข้า อุ้ยมาแล้ววันนี้พี่แม่มาพร้อมกับทีมงานสามสิบแปดล้านคน
ทีมงานนกน้อยอุไรพรของฉัน
เอาใจจังเลยห่างเพื่อไม่เอ้ยเดียวได้
อ่ะเมียมา
อ่ะสวยนะ
สวยแล้วแม่ขอบคุณค่ะ
เนี่ยใช้ได้เลยไม่ต้องแต่งไม่ต้องแต่งแล้วล่ะอ๋อนี่คือชีแบบว่าหน้าจริงออกกล้องนะชีเก่งมากนะแสดงว่าเราสวยจริง
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะหนูพังจริงพังจริง
ไม่แต่โครงเนี้ยสวยจริงๆ
อืมแม่ได้จากมันเท่าไหร่ชมไม่หยุดเนี่ย
ขอโทษนะคะนี่ป้อมวินิตค่ะ
ไม่มี
เออ
ไม่จบค่ะ เงินซื้อฉันไม่ได้นะคะ
ถ้าไม่มากพอ
ทำไม่มากพอ
กูว่าละต้องเล่นมุกนี้
นอกจากวันนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์คนดูแล้วเรายังมีเซอร์ไพรส์พี่ไว้ นี่คือยังไม่ลงรองพื้น
อ๋อ
ลงครีม ลงเบสผิว แล้วก็ primer
ถูกต้องแต่
อ่ะ
primer นี่จะเป็น primer ที่จะแบบควบคุมความมันนะ ปึ๊บอันนี้นะคะสำหรับว่าสาวที่ตาเล็กๆการลงไฮไลท์เส้นนี้เป็นไฮไลท์ใต้ตาที่จะทำให้บริเวณใต้ตาล่างเนี่ยมีเรื่องราวทำไมสาวเกาหลีถึงต้องใส่ dolly eye หรือแต่งตาให้มันเป็นตาล่างบวม
รู้สึกว่าตามันดูอ่อนๆดูอ่อนๆ
ๆอ่ะใกล้เคียง
ดูแบบไร้เดียงสา
ดูเด็ก
ดูเด็ก
ถูกต้องอันนี้เขาเอามาจากไหนรู้ป่ะเอามาจากเด็กที่เวลาเพิ่งตื่นนอนแล้วมันจะตาตุยตุยบวมบวมอันนี้มันทำให้ดูเด็ก อ่ะเสร็จแล้วตรงนี้เราจะสร้างเชฟตา อ่าอันนี้เราก็จะดิ่งลงนิดหน่อย ตรงนี้ก็ต้องไฮไลท์เพื่อให้ตามันดูรีเล็กเราจะเริ่มจากหางตานะครับแตะเข้าไปตรงขนตาเส้นสุดท้ายแล้วก็เข้ามาแค่หนึ่งในสามพอแล้วก็กลืนเข้าไป นะคะแล้วเราก็วิธีง่ายๆเลยดึงเปลือกตาขึ้นมาแล้วเอานิ้วปาดขึ้นมานิดนึง มันก็จะเป็นการลบจุดเริ่มต้นของอายไลเนอร์ให้มันเนียนไปกับหัวตาอ่าเสร็จแล้วนะฮะมองตรง ปุ๊บแล้วก็เอาตรงนี้ค่อยๆแตะแล้วลากไปตามรูปตาได้เลย แล้วจะมาคิ้วแล้วนะคะ
เดี๋ยวต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นงานคิ้วที่ศาสตราจารย์ในตำนีและตำนานการคิ้วตั้งจะมาสอนและทุกคนเตรียมจดเลยว่าทำไมทุกคนถึงจะต้องเขียนคิ้วตั้ง
เขียนคิ้วก่อนอาจจะแบบว่าอ่ะดู before ก่อน ถ้าสมมติว่าเราเขียนคิ้วดำๆโดยที่ไม่เห็นขนคิ้วเลยเนี่ยมันจะดูตันแล้วดูตันแล้วมันดูคิ้วมันเป็นตัวบอกอารมณ์บนหน้าถ้าคิ้วมันเครียดมันหนักมันแน่นหน้ามันก็จะดูแบบดูเหมือนมีความกังวลแต่ถ้าสมมติว่าคิ้วเธอตั้งสวยตรงเนี้ยมันจะโปร่งโล่งสบายแล้วหน้าเธอมันจะดู
อืม
fresh สำหรับชะนีที่ดั้งแหมบดั้งสั้นเนี่ยการการปัดคิ้วตั้งเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องขยายความยาวของช่วงดั้งจมูกอ่ะอย่างที่บอกถ้าสมมติว่าคิ้วตั้งมันจะเพิ่มความยาวของดั้งจมูกตรงนี้ใช้แบบสะดุ้งสอดอเลยนะครับปัดให้มันนอนก่อน
อ่ะ
ตึ๊บตรงนี้พอคิ้วมันนอนตรงนี้ความยาวมันจะได้แค่นี้แต่ถ้าสมมติคิ้วตั้งขึ้นความยาวมันจะมาถึงตรงนี้เลยความยาวมันจะมาถึงตรงนี้เลยปุ๊บดั้งจมูกก็จะดูยาวหน้ามันถึงจะเปลี่ยน
นี่นอกจากว่าปัดตั้งแล้วแล้วอยู่ทรงยังมีบำรุงขนคิ้วด้วยบำรุงขนคิ้วด้วยทำให้คิ้วไม่แห้ง
อันนี้ดีนะ ตั้งเลย สะดุ้ง มันเป็นมาสคาร่าคิ้วที่แบบสามารถเก็บเข้าไปโดยที่เนี่ยมันแบบมัน fix ได้แบบดีมากอ่ะในส่วนของไอ้พวกมาสคาร่าเนี่ยถ้าเราใช้โดยทั่วไปมันจะมีตัวที่ทำให้แห้งไม่แม้กระทั่งมาสคาร่าสำหรับขนตาหรือว่าขนคิ้วถ้าเราใช้ร่วมกันเนี่ยเนื่องจากว่ามันจะต้องแบบเนื้อน้ำยามันจะต้องมีความ fix ความแห้งเนี่ยมันจะผสมในตัวน้ำยาทำระเหยมันทำให้คิ้วเราเนี่ยเปราะบางได้แต่คราวนี้สอดอนางแบบ concern เรื่องนี้มากนางใส่ส่วนผสมของสารบำรุงคิ้วแล้วก็ปกป้องคิ้วเราจากการสูญเสียความชุ่มชื้นสวยด้วยบำรุงด้วยแล้วก็ล็อกเส้นคิ้วได้ด้วย
ใช่ ใช่สังเกตได้เลยว่าพอปัดปุ๊บแห้งนะคะไม่จับฝุ่นไม่จับแป้งไม่ชราภาพแล้วก็ทุกคนจะต้องแบบว่าใช้แล้วจะต้องเลิฟนาง ฮัลโหลเอออยู่ไหน
เนี่ยกำลังไปสยามเดี๋ยวเดี๋ยวไป
อ่ะแล้วยังไม่ซื้อเหรอ
ยางก็เดี๋ยวว่าจะไปซื้อรองเท้าเนี่ยแล้วก็ดูกางเกงยีนตัดอก
ช่วงนี้ฉันเก็บ
เดี๋ยวได้ใกล้ถ่ายงานเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วได้ไปหาที่สยาม
ก็ได้ก็เดี๋ยวกินข้าวกันก็ได้
อ่ะโอเคงั้นเอา ร้านไหนดีอะแอมกินอะไรดีอะสลัดอยากกินอ่ะงั้นกินสลัด
จะกินอะไรอ่ะ
อันนี้เราเคยกินปะ
อยากกินโอกาจุเอางั้นไปโอกาจุที่เราเคยไปถ่ายไหม
เราเคยไปกินร้าน
เอาที่สาขาสยามซอยสองนะโคตรอร่อยเลยสลัดแบบอยากกินอะโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเสร็จแล้วไปเจอกันที่โอกาจูนะ
ได้ อ่ะโอเคโอเคได้ก็เดี๋ยวเขาไปถึงเดี๋ยวเดินเล่นก่อนแล้วกัน
โอเคโอเค เฮ้ยนี่คือร้านที่เราจะมาเลือกชุดแต่งงาน
อ่ะ ที่ฉันจะพาเธอมาเป็นร้านแบบว่า Bride Hostel ชุดเจ้าสาวขายทรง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 
สวัสดีค่ะ
แม่รักเจ้าของร้านมาสวัสดีค่ะพาลูกสาวมาเลือกชุดแบบว่า Bride Hostel นิดหน่อยคุณแม่
ยินดีค่ะเชิญค่ะ
โอ้โหคุณแม่หน้ายิ้มตลอด
นี่คือเจ้าของร้านคุณแม่ชื่ออะไรคะ
ลักษณาวดีศรีสุพางค่ะ
อันนี้คือ เอ เค เอ หรือว่าชื่อจริงคะ
ให้กูก็คิดมันแต่ตอนนี้นี่แหละให้กูก็คิดมันแต่ตอนนี้นี่แหละ
แล้วชุดเยอะมากมันเยอะมากยังไงจะเลือกหมดทันไหม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบร้านฉันปิดห้าโมงตอนนี้สี่โมงกว่า
อ๋อก็แสดงว่าต้องมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวก็ต้องรีบอยู่ดี
ปลาชุดเยอะมากจะเลือกยังไงอ่ะต้องออกแนว
ขนาดเนี้ย
แป๊บนึง
เกาหลีหน่อย
โดยปกติชุดเจ้าสาวเนี่ยเราจะเห็นกันเป็นผ้าที่เป็นผ้าเน็ตบางเบากับเป็นผ้าเรียบที่เราเรียกว่ามินิมอลใช่ไหมแต่อันนี้เราเรียกว่าผ้าใหม่คือถามว่าทำไมเรียกผ้าใหม่เพราะกูก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร
อ้าวอ๋อ
ตรงนี้
แต่ว่ามันได้รับความนิยมมากเพราะว่ามันเป็นผ้าเนื้อผ้า texture ที่มันมีวิ้งวังด้วยตัวมันเอง
แต่ที่เรามาอันเนี้ยมันคือสิ่งนี้ที่มันแตกต่างจากอื่น
มันคือราคาโควิด
เก้าพันห้าร้อย
โค โควิด
ราคาขายจริงก่อนหน้านี้คือแค่หมื่นหมื่นแปดละคะ
สองแสนห้าสองแสนห้า
โอ้ my god
เฮ้ย
ตอแหลตอแหล
god
อ๋อ
เฮ้ยอันนี้ด
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะแม่
ี
คอลเลกชันผ้า
เจ็ดพัน
เจ็ดพันเก้า
จริงๆฉันว่ามันมีถูกกว่านั้นเธอลองดู
เฮ้ยอันนี้คือผ้าใหม่นี่คือทรงใหม่พันสองร้อยบาทจริงๆไม่อิงนิยายอะไรเลยปกติเขาจะเช่าชุดแต่งงานกันใช่ไหมมันเป็นชุดชุดหนึ่งที่สวยมากในวันวันหนึ่งฉะนั้นคือแบบว่าเราจ่ายแล้วเราเก็บมันไว้ให้มันเป็นแบบ
เออ
เยอะมากเดี๋ยวนี้เขาเก็บ
อะไรอย่างเงี้ยเห็น
นี่ปักมือค่ะ
พอมันเป็นผ้าเลื่อนว่าเราก็ปักมุกเพิ่มเนี่ยดูได้จากลายเส้นด้ายพวกเนี้ยแล้วก็ปักมือ
detail แบบละเอียดมากแม่เดาราคา
ฉันเห็นแล้ว
หนูคิดว่าตัวเนี้ยประมาณสี่หมื่นอีดอกหมื่นเก้
หมื่นเก้าหมื่นเก้าห้าร้อย
แม่แล้วหมื่นเก้าถ้าเกิดซื้อช่วงนี้ลดเหลือเท่าไหร่
ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอย่างเงี้ยอ่ะอย่างนี้ clean clean เกาะอกนะคะเกาะอกเจ้าสาวเดินเส้น
โอ้โหมีเดินส่งเดินเส้นนางมีทุกสไตล์เนาะ
จริงๆหนูเป็นคนชอบแบบว่าแขนยาว
ดูมีสกุล
หมื่นแปดชุดนี้
โอ้มาบ้าไปแล้วตุ่มชมพูอ่อนเนี่ยโอ้ my god
สองพันเก้า สองพันเก้า
เจ็ดพันเก้าฉันนึกว่าโอ๊ตกูตู
โอ้ย
เอ
แม่ชอบตัวนี้มาก
อ อ่ะได้แล้วชุดออกงาน
ไปมาลดีฟแม่
เขาเอาไว้ไปถ่ายพรีเวดดิ้ง
ไม่หนูอยากได้ไปมาลดีฟอะ
ได้เลย
รู้ว่าเท่าไหร่สี่พันเก้า
มาทำอย่างนี้
นั่นแหละ
มืออย่างนี้พี่ยกชุดนี้ให้หนูเลย
แม่ อ้าวขอบคุณค่ะสวยมากต้องเอาไปเลยอันเนี้ยเดี๋ยวพึ่งชุดแต่งงานข้ามไปก่อน
ให้ให้น้อง เอาอยู่นี่เอาอยู่นี่
จริงๆสวยมากตาแตกกับเรื่องชุดแล้วก็ราคา
มันไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมีอย่างนี้อยู่ในประเทศไทยนะคะฉันยัง่อึ้งเลย
ใช่ค่ะ ใช อันนี้ก็จะแบบความมุก
คือมันเป็นข้อดีสำหรับผู้บริโภครู้ป่ะที่มันจะได้ของในราคาที่แบบถูกแต่ว่าคุณภาพก็คือแบบไม่แพ้ใครนะอันนี้นาน
ชุดนี้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทแล้วก็ได้ถูกกว่านี้ก็เหลือแค่แปดพันโอ้ย
ขายอยู่ที่รัสเซียอยู่ที่เดียวเพราะเราเป็นคนผลิตให้เขาแล้วเราก็เหลือเก็บเอาไว้ขายบ้านเรานิดหน่อย
ผลิตให้กับรัสเซียชุดนี้เหรอคะ
ใช่
โอ้ my god
โอ้โห ตาย
เขาขอเจ้าสาวสิงสิง
ชุดนี้คือเก้าร้อยบาทนะคะทุกคน บ้าชุด สองพัน
สองพันกว่าบาทคือวิธีการเย็บเย็บอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าโอ้โหมันปัวมากเขาบอกว่ามาถึงนะพอ fitting แม่เขามีแก้ให้เข้าทรงอีกนะ
ถูกต้อง
ต้องทำต้องทำเพราะว่า
สองพันกว่าบาท
เพราะว่าชุดไม่สามารถที่จะพอดีได้กับทุกๆคนไอการเก็บตรงนั้นเก็บตรงนี้เราต้องทำอยู่แล้ว fitting อ่ะ
บ้าชุด สองพัน สวยมาก
สวยมาก
เดินออกมาเหมือนแบบชุดละสามแสนห้ามาสั่งกับแม่แล้วสั่งตัดแล้วบอกผัวว่าตัดชุดนี้แสนห้าได้กำไรตั้งแสนหนึ่งชุดนี้แค่สี่หมื่นบาทสี่หมื่นบาทว่าจะมาแค่โฉบๆแล้วยืมไปแต่นี่คือต้องได้เป็นลูกค้าแล้วอ่ะ
อืม
มันเข้ามาแล้วมันตาแตกไม่รู้นะโอเรนเตนได้ไม่น่าเกลียด
อืม
พาซ่าแอทธินีได้ไม่ต้องพูดกันเยอะสำหรับวันนี้นะฮะ Bride Wholesale ค่ะร้านนี้เลยชั้นสี่ที่เซ็นทราวอเตอร์เกต
ตาแตกนะคะ
ตาแตกอ่ะ
โอเคแล้วขอบคุณคุณแม่มากเลยค่
ขอบคุณคุณ
ค่ะยิน
ะ
แม่มากเลย
ดีค่ะขอบคุณเช่นกัน
เดี๋ยวจะ
ใจดี
ค่ะ
พานางไปเซอร์ไพรส์ต่อ
มาก
ได้
นะคะอย่าลืม Bride Wholesale นะคะเซ็นทราวอเตอร์เกตชั้นสี่
ชั้นสี่ นี่ในขณะที่เรา plan กันอยู่นะทุกคนทุกคนแบบว่าตุ้งหน้าเรามากแบบว่าหน้าเราสวยแล้วหามาทำแพงไม่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจมูกแค่หมื่นสองคิ้วแม่ให้มาแต่สะดุ้งอะทำเองนะ
คิ้วสะดุ้ง <gasps> ราคา
ตอนนี้สะดุ้งกว่าชุดนี้หมื่นแปดแพงกว่าจมูกนิดหน่อยถ้าเกิดซื้อ
ถ้าลดราคาแล้วราคาเท่าจมูก
เหลือหมื่นสอง
อ๋อเหลือหมื่นสองโอ้ my god
ไม่คือมันสวยมากตอนนี้เราก็
ครบองค์ละเตรียมไปสไปละ
มาแล้ว ว่าเตรียมไปเซอร์ไพรส์พี่ไว้
ผู้ชายจะต้องแบบว่าน้ำตาไหล
ใช่เพราะว่าเขาอ่ะไม่เคยได้ยินคำว่าหนูอยากแต่งงานเลยปะงั้นเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์พี่ไว้กัน
เอาอ่ะ
นี่เดี๋ยวเรากำลังไปแล้วนะคะทุกคน อันนี้ต้องหลีดนิดนึงไม่รู้ว่านางนั่นไปหรือยังแอมโทรถาม
กลับบ้าน
ไม่ใช่ว่าแบบมึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
ฮัลโหลพี่ไว้ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวกำลังไป พี่ไว้สั่งไว้เลย มันรถติด โอเคค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ไอพวกแก๊งต้มตุ๋น แล้วเราก็ถึงแล้วนะ ตอนนี้คนมองกันเต็มเลยไม่อยู่พี่โอกระจูแล้วค่ะ กำลังขึ้นลิฟต์ไป โอ้ยถ่ายงานเซอร์ไพรส์นี่เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากตอนแรกก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
คุณเล่นอะไรเนี่ย
ไม่ได้เล่น
เฮ้ยตลกแหละเอาดีๆเอาดีๆ
อะไร เอาดี
เอาอะไรของคุณเนี่ย
ดีดี ก็บีไม่ยอมขอเขาแต่งงานสักทีอ่ะ
นี่ ตลกตลกบ้าแล้วคุณคุณนั่งก่อน
ไม่นั่ง
นั่งคุณนั่งก่อน
อ่ะเอาดอกไม้ เอาดอกไม้ไม่แล้วบีจะแต่งงานกับเขาปะ
ตลกละไม่ใช่ละกูว่ามึงแกล้งกูละ
ไม่ได้แกล้งอ่ะแล้วแต่งปะ
เขาไม่มีแหวนไม่มีอะไร
ไม่แล้วบีแต่งปะ
เอา
น่ะนี่
อะไรของคุณเนี่ย
ไม่ได้เอาที่พูดจริงๆเพราะบีไม่ยอมขอทีเขาจะสามสิบแล้ว นี่ตอนนี้เขาเป็นฮิตกันมันผู้หญิงของผู้ชาย
นี่ทำแบบแบบแจมเหรอ
ใช่
เอาดีๆเอาดีๆไม่ใช่ละเนี่ยแล้วมึงแพนด้ามึงเอาดีๆสัส เอาดีๆ
Will you marry me
โหแล้วดูสภาพเขา
อ๋อ ไม่แต่เขามีแหวนมาให้บี
จริงเหรอ
ใช่
แหวนอะไร
ให้บีเปิดเอง
ไหนโอ้โหคุณสภาพผมไม่พร้อมด้วยคุณคุณเล่นอะไรของคุณเนี่ย
บีแต่งงานกับเขานะ
โอ้ย
บีแต่งงานกับเขานะ
โอ้ย กวนตีน
ไม่ได้กวนตีนจริงๆอ่ะให้หมีเปิด
ดีอย่ากวนตีนเขา แอมอย่ากวนตีน
อันนี้มีแหวนให้ดี
อันนี้เรื่องจริง
แล้วมีแต่งงานเขาปะ
แต่ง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  ไหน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 อย่ากวนตีนเออ เออ ใหญ่มากไม่ใช่แล้ว ว่าแล้ว
แต่งงานกัน
อุ้ยพี่แหวนสวยมากเลยว่ะ
เดินมากูก็ลายนะเว้ยรู้ป่ะนี่แต่งหน้ากับช่างแต่งหน้าระดับโลกเลยนะหน้าที่แต่งมาเนี่ยแสนกว่าบาทเลยนะ
จริงปะเนี่ย
ใช่นี่ชุดเนี่ยแสนแปดชุดนี้หมื่นแปดแบบรู้สึกไงที่เห็นเขาเดินมาจึ้งตรงนั้น
ราคา
คือทำอะไรไม่ถูกเลย
ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงขอแต่งงานจริงๆอ่ะจะเป็นยังไง
อันนี้ไม่มีความคิดนี้อยู่ในแบบในหัวสมองไม่ไม่เคย
ไม่เคยเจอ นั่นคือความ create ดังนั้นผู้หญิงที่ดูคลิปเราอยู่ตอนนี้นะคะคุณเริ่มได้เลยขอเลยไม่ต้องรอให้ผู้ชายมาขอมันเราเดี๋ยวนี้มันเป็นยุคใหม่คนใหม่สมัยใหม่แล้วดังนั้นเรา new normal เราต้องกล้าที่แสดงออกแต่ว่าอย่าให้มันแบบว่าผิดแผกไปมากอะไรอย่างนี้แต่งอย่างนี้ชอบไหม
ได้คือปกติผู้ชายไม่ค่อยชอบผู้หญิงแต่งหน้าเยอะหรอก
เออบางคนระโบกเลยเนาะแต่ว่าแม่เขาก็แบบเนี่ยเผยผิวแบบผิวเจ้าสาวนั้นก็คือคลิปนี้พี่ไว้ปิด
ใช่ โอเคทุกคนเซอร์ไพรส์แบบหนักๆเลยคือตอนแรกเหวออยู่เหมือนกันแต่ว่าก็โอเคก็ happy ดีอันนี้ชอบไม่เคยเห็นก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็อย่าลืม subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วย
เออปิดคลิปไป เออ
คลิปนี้เราไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย